ในคลิปนี้นะคะจะเป็นการหาค่าอินทิกรัลของฟังก์ชันตรีโกณมิติค่ะ ตัวอย่างต่อไปเป็น อินทิเกรต x sec กำลังสอง x กำลังสอง dx เราจะเห็นว่าข้อนี้ sec กำลังสองตรงกับสูตรที่เก้านะคะ สูตรที่เก้าก็เป็น อินทิเกรต sec กำลังสอง u du เท่ากับ tan u บวก c เราจะเห็นว่า u จะคือ x กำลังสอง เพราะฉะนั้น u จะมีค่าเท่ากับ x กำลังสอง เหมือนเดิมค่ะ กำหนด u เราก็ต้อง diff u diff x กำลังสองได้ สอง x ย้ายข้างเหมือนเดิมนะคะ ก็จะกลายเป็น du ส่วน สอง x เท่ากับ dx เอาไปแทนค่าตามโจทย์นะคะ กลายเป็น อินทิเกรต x ตัวที่อยู่ข้างหน้ายังอยู่เหมือนเดิมค่ะ ก็กลายเป็น x sec กำลังสอง x กำลังสองก็คือ u ส่วน dx มีค่าเท่ากับ du ส่วน สอง x เราจะเห็นว่า x สามารถหาร x ได้หนึ่ง เพราะฉะนั้นค่าคงที่หรือตัวเลขที่เราจะดึงออกไปข้างหน้าเครื่องหมายอินทิเกรต ก็คือเลข หนึ่ง ส่วนสอง อินทิเกรต sec กำลังสอง u du ตรงสูตรแล้วเปลี่ยนไปเป็นฝั่งขวาของเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ก็จะกลายเป็น หนึ่ง ส่วนสอง แทน u u ของเราคือ x กำลังสอง แล้วก็บวก c เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราไปดูตัวอย่างสุดท้ายของคลิปนี้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเจอโจทย์ที่เป็นลักษณะของ อินทิเกรต sec กำลังสอง สาม x ส่วนด้วย tan สาม x dx ข้อนี้เราจะใช้วิธีไหน เราจะใช้วิธีการกำหนด tan สาม x เป็น u อ่ะ ลองไปดูกันนะคะ u ของเราจะคือ tan สาม x เพราะฉะนั้นเมื่อกำหนด u เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะ diff u นะคะ ก็ diff tan เราก็ต้องไปดูสูตร diff นะคะ สูตร diff diff tan ได้ sec กำลังสอง อ่ะ เดี๋ยวเขียนไว้ให้ดูเล็กๆตรงนี้นะคะ diff tan u มีค่าเท่ากับ sec กำลังสอง u du เพราะฉะนั้นเราจะ diff ตามสูตรนะคะ ก็จะได้กลายเป็น sec กำลังสอง u คือ สาม x แล้วก็ต้อง diff สาม x อีกหนึ่งครั้ง diff สาม x ได้ สาม เพราะฉะนั้นเราจะไปวางไว้ข้างหน้า แปลว่าเรา diff แทน สาม x ได้ ได้ สาม sec กำลังสอง แล้วก็ สาม x เราก็จะย้ายข้างเหมือนเดิมนะคะ กลายเป็น du ส่วน สาม sec กำลังสอง สาม x มีค่าเท่ากับ dx นะคะ เอาไปแทนค่าที่โจทย์นะคะ ก็จะได้กลายเป็น อินทิเกรต sec กำลังสอง สาม x ตัวนี้อยู่เหมือนเดิมนะคะ เพราะเมื่อกี้เรากำหนดให้แทน สาม x เป็น u เพราะฉะนั้นตัวส่วนจะกลายเป็น u แล้ว ส่วน dx ของเราจะมีค่าเท่ากับ du ส่วน สาม sec กำลังสอง สาม x เราจะเห็นว่าเราสามารถหาร sec กำลังสอง สาม x ได้พอดี เพราะฉะนั้นหารกันได้ หนึ่ง ตัวเลขหรือค่าคงที่ที่เราจะดึงออกไปข้างหน้าเครื่องหมายอินทิเกรตก็คือ หนึ่ง ส่วน สาม อินทิเกรต du ส่วน u ดังนั้นเราเห็นแบบนี้แล้วเราจะเห็นว่าอินทิเกรต du ส่วน u จะไปตรงกับสูตรที่ห้า สูตรที่ห้าก็จะได้กลายเป็น หนึ่ง ส่วน สาม ln u บวก c u ของเราคือแทน สาม x เราก็จะแทนกลับไปนะคะ กลายเป็น หนึ่ง ส่วน สาม ln แทน สาม x แล้วก็บวก c ก็ได้เป็นคำตอบค่ะ